วันนี้พี่ต้นจะมาโชว์อะไร ให้เพื่อนๆดู
ก็ จะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ
นี่นะ
อืม
ในยุค Industry
นี่ไง Digital Transformation
4.0 นะครับว่า เจ้าตัว SolidWorks เนี่ยมันช่วยอะไร มี solution อะไรที่มาเกี่ยวข้องกับงาน Automation ได้บ้าง
ไม่รู้
อืม
นี่คำถามมันนี่คำถามคืออะไร
ก็นี่ไง ไม่บอก
เขา
เอาเหรอ
นี่มันคำบอก
กำลังจะบอกเล่า
ไม่รู้ถามโอ้
เล่า
เออ
ไม่รู้อ่ะโอเค
นะครับ
อ่ะไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับในยุคนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยก็คือ Industry 4.0 นะครับก็ในส่วนของตัวเทคโนโลยีของ SolidWorks เองก็จะมาช่วย
นี่นะ robot เฮ้ยไม่
นะครับก็ในเรื่องของตัว
Android เหรอวะ
3D เนี่ย Android คล้ายๆ ไม่ใช่สิ <laughs> robot นะครับก็มาช่วยต่อยอดนะครับ จากงาน 3D เนี่ยไปงานผลิตแล้วก็ด้าน robot ด้วยนะครับ ก็มีให้เลือกใช้งานกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้ครับปัญหาหลักของงานดีไซน์นะครับ มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับหลักๆเลยผม
หนีไม่พ้นอะไร
list มา 2 ปัญหาโดนๆนั่น
slow error
เออ
ช้า
ไง error ไง
นะครับ
เออ
นี่ไงเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ
อันนี้เป็นล่ามใช่ไหม นะครับ ก็ออกแบบแล้วช้า นะครับ ด้วยอาจจะปัญหานู่นนี่นั่นคิด concept ไม่ออกบ้าง
นี่ผมแนะนำอ้าวเมาส์หายไปไหนใช้เมาส์ผมขึ้นมา
นะครับอุปกรณ์นู่นนี่นั่นบ้าง
20% เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิเมาส์นี้ไม่ได้
เอาเหรอ ใช่ครับ อันนั้นก็ช่วยได้เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์เหมือนกัน
พี่จิมายิ้มหน่อยพี่จิ
นะครับ เอามาด้วยเหรอ
มาโชว์
เอามาโชว์เฉย
มาผมคุณพูดคุณไม่ได้
เอาก็นี่ไงเอามาโชว์ไง
นี่เมาส์ตัวนี้นี่เมาส์เทพเนี่ยแค่เมื่อวานมันก็เร็วแล้วเห็นปะ
เนี่ยไหนอ่ะ
เนี่ยมันเร็วแล้วเนี่ย
ครับ ก็อีกหนึ่งปัญหาก็พลาดไม่ได้ครับก็คือ
เดี๋ยวหนูเป็นในนี่คอยถือพรีเซนเตอร์
ปัญหาเรื่อง error ข้อผิดพลาด
ครับ
ออกแบบแล้วไปผลิตได้มั่งไม่ได้มั่งต้องไปเจียหน้างานมั่งต้องไปแต่งนู่นแต่งนี่มั่งก็เสียเวลา
นะ เข้า ไม่เข้ากัน
ใช่เสียคอร์สด้วย
กินเนื้อกันไงเมื่อกี้เขาไม่ได้ดูคลิปเมื่อกี้นี่ไง
ใช่ ใช่ถูกต้อง นะครับคราวนี้ที่จะมาพูดโดยรวมๆทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่งานดีไซน์เลยครับ
นี่
ค่ะ
ดีไซน์ไงให้เร็ว นะครับแล้วก็ต่อยอดครับประกอบงานใน
ครับ
Assembly SolidWorks อ่ะ
ครับ
ประกอบไงให้เร็วนะครับงาน concept design ต้องวางยังไง
จัดไป
อืม
การทำแอนิเมชันทำยังไง
ไม่
นะครับและสุดท้ายเลยพลาดไม่ได้ก็คือ
ครับ
งานวิเคราะห์ความ
สุด
simulate
แข็งแรง
ยอด
ทำไมไม่มีวิเคราะห์ก่อนผลิตวะ
ทำไมอ่ะ
เอามันทำแอนิเมชัน
อันนี้ยังไม่ได้ผลิตเลยอันนี้ไม่ได้ผลิตเลยอันนี้แค่ในส่วนของ
เหรอ
3D ที่ดีไซน์มา
ครับ
นะครับ โอเคนะครับอันนี้ครับประโยชน์ก็คือเร็ว ง่ายด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องทำให้มันถูกต้อง
ค่ะ
เที่ยงตรง
ตั้งแต่ การดีไซน์
accurate แปลว่าอะไร
เที่ยงตรงแม่นยำ
บ่ายได้ไหม
จอด
ไม่ได้
ฮะ
12 o'clock
อะไรพี่ต้นเล่นอะไรผ่านไปเอาผ่านปุ๊บ
ผ่านไปแล้ว เที่ยงตรงนะ
เอามึงบอกเที่ยงมึงบอกบ่ายได้ไหมไง
พอโอเคต่อเลย
แล้วแต่
<laughs> ครับคราวนี้ในส่วนของตัว concept Design นะครับ ก็จะมีตัวช่วยก็คือตัว Smart Component
คนละตัว
นะครับ อันนี้ก็คือภาพเครื่องจักร Automation นั่นแหละนะครับ ก็จะมี Component นู่นนี่นั่นกระบอกลมแบริ่ง
ครับ robot
linear อะไรนู่นหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเครื่องจักรแต่ละเครื่องเนี่ยมันก็จะมี component พวกนี้ซึ่งมันคล้ายกัน
Standard part
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ คราวนี้เราก็สามารถ มาทำได้นะครับ
นี
ยกตัว่อย่างอันเนี้ยเป็นชุดแคมป์งานชุดหนึ่งนะครับ
ครับผม
คราวนี้มันใส่เจ้าตัว socket bone ครับ 4 ตัวข้างบน แล้วก็ 4 ตัวบนและ 4 ตัวล่าง อันนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรนะน็อต
ครับผมทุกๆครั้งที่เอาชิ้นงานนี้มาประกอบต้องใส่น็อตแล้วก็ต้องเจาะรูที่เพจ
นะครับ โอเค ใช่ นะครับ คราวนี้เนี่ย อันนี้มันชุดเดียวไอ้พี่ชานะครับ แต่ว่างานจริงคือตัวนี้ครับ
เพียบ
7 ชุด
7 ชุด
นะครับ คราวนี้ทำยังไงครับ ปัญหาเกิดครับ ก็ต้องมานั่ง mate นั่งดึงนู่นนี่นั่นปรับ standard อีกเสียเวลา
ต้องมานั่งทำ top down อีก
ใช่
ยุ่งยากมาก
นะครับ คราวนี้เราก็มี solution ที่ตอบโจทย์ครับ ก็คือ
นี่
เราสามารถทำเป็น Smart Feature ไว้ได้
เขาเรียกว่า Smart Feature
ครับ
Smart Component ป่ะ
ใช่ มาคู่กัน
ตกลงมัน Smart อะไรกันแน่วะ
ทั้ง feature ทั้ง component มาคู่กัน
นะครับ เรียกว่า Smart Feature
ใช่ เพราะว่ามันดึง component เป็น bolt ได้แล้วก็เอาดึง
ครับ
feature เป็นรูเจาะได้ด้วยนะครับ คราวนี้โอเค มาดูการใช้งาน นะครับ เวลาเราวาง part ปุ๊บ เราเลือกใช้เจ้าตัว
นี่
Smart Feature นะครับ เลือก Reference เป็นผิวงานปุ๊บ
ผิว
เนี่ยมันก็สร้างเจ้าตัว base ให้เลย
เขาจะ extrude ขึ้นมาให้เราด้วยแล้วก็เจาะรูให้พร้อม
ใช่ นี่ไงใส่น็อตเรียบร้อยเลย นะครับ
เฮ้ยแล้วมันใส่น็อตเข้าไปไงรูตาบอ๋อตาบข้างบน
อันเนี้ยไม่ถึง 1 นาทีแป๊บเดียวเสร็จเลย
นี่ ไง ทุกครั้งที่เราเอากระบอกไปใช้ด้วยเห็นไหมมันก็จะเจาะรูเพจล่างแล้วก็ตาบเกี่ยวให้เราพร้อมแล้วก็เอาน็อตไป
ครับ
mate ให้เราอีกต่างหาก
ใช่ครับ
แทบจะไม่ต้องอะไรแล้วไงเอาไปวางตำแหน่งอย่างเดียวล็อกตำแหน่งให้ได้แล้วก็ฟึบเดียวได้เลย Smart Feature ไปนะครับ
ใช่แป๊บเดียว ครับ โอเค ก็อันนี้คือวิธีการสร้างเนาะ
ครับ
ก็มีการเลือกตัวที่ต้องการจะทำนะครับ เลือก component ที่ต้องไปด้วยก็คือ น็อต เลือก feature คือรูเจาะนะครับเอาไปด้วยนั่นเองนะครับ
ครับ
อันนี้วิธีการสร้าง นะครับ แล้วก็เข้าขั้นตอนเจ้าตัว make smart นะครับ smart component เข้าไปนะครับ
ครับ
เลือกตัวแคมด้านบน
ถ้า ดูไม่ทันหรือสงสัยทำแล้วไม่เหมือน error นู่นนี่นั่นถามทีมงานเรา
ใช่ถามคุณเดียได้ครับ
ใช่
เดี๋ยวคุณเดียจะจัดการให้เลย
อย่างไวเลยค่ะส่งต่ออย่างไว
เราก็มีทีม support ครับ
นะครับ
คอย
ทีม support
ครับ
ตอบปัญหา
เรามี
ให้ลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ถูกต้องค่ะ
นะครับ โอเค
โอเคจัดไปพี่ต้น
ก็คราวนี้มาถึงงานประกอบ ใน Assembly นะครับ ประกอบยังไงให้เร็วครับ ก็จะมีคำสั่งช่วยนะครับ ก็ชื่อว่าตัว Magnetic Mate นะครับก็งานที่เป็นงานระบบสายงานผลิตเป็น
ครับผม นี่ไง Conveyor
conveyor เนาะ
มีหลาย station
ก็ อย่างเงี้ยเยอะนะครับ ประกอบก็เหนื่อยอ่ะ ต้องมี mate ผิว mate ล้างหน้า mate face นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้เร็วนะครับ ก็ใช้เจ้าตัว Magnetic Mate นะครับ
Magnetic Mate
เข้ามาช่วยนะครับ ดึงงานมาปุ๊บนะครับ เอาเมาส์เข้าไปชี้ใกล้ๆมันก็จะดูดเข้าไป
ใกล้ๆ แล้วมันดูดไป รึบ นี่ไงสมชื่อเลยป่ะ
เจ้าจุดสีชมพูใช่ครับ เป็น Magnetic
Magnetic Magnetic แปลว่าอะไร
แปด แม่เหล็ก
<laughs> แล้ว
เรียบร้อย
แม่เหล็กแม่เหล็ก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เรียบร้อยโดนแล้ว
นะครับ
ไม่น่าทำไมมันนั่งนิ่ง
มีส่งหางตานิดนึงก่อนส่ง
สังเกต
เฮ้ย
หวดส่งหวด
นะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
mate อย่างรวดเร็วเลยนะครับก็จะง่ายนะครับส่วน
ค่ะ อืม
นี่วิธีการทำ
ขั้นตอนการทำก็จะมีครับก็ตัว Access Publisher นะครับสร้างจุดไว้นะครับอ้างอิง
นี่ จุด connect
ใช่ครับจุดที่ว่าให้มัน
อืม
reference ดูดเข้าไปนะครับเราก็มากำหนดได้
ชนกัน
นะครับก็อันนี้ก็ช่วยในเรื่องงานประกอบที่เป็นสายงานผลิตที่จริงงานอื่นที่มันมี reference ต่างๆก็จะทำก็ทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายงานนะ
ค่ะ
โอเคคราวนี้มาส่วนใน Concept Design นะครับก็จะมีคำสั่งเหมือนกันครับพี่ชาก็คือเป็นตัว Mesh Controller
อยากได้ฟังก์ชันไง
นะ
<coughs> เครื่องจักร automation เราต้องมีฟังก์ชันใช่ไหมไปหยิบไปจับไปนี่ลงมาก่อนที่เสร็จมันเจอเซ็นเซอร์ตรงนี้ยกมาอะไรไม่รู้ก็ทำง่าย
ใช่ครับ อันนี้ก็คืองานแบบ robot เนาะ
จะ advance กว่าแอนิเมชัน
ครับอันนี้ก็
ทั่วไปที่พี่จิทำเมื่อกี้หน่อย
เทียบให้ดูเลยพี่ชาพูดมาดีเลยนี่ครับก็จะเป็น
ครับ
Mesh Controller
ค่ะ
กับตัว Animation
แม่พูดเหมือนเตรียมกันมา
Mesh ที่จริงไหม
จริงๆไม่ได้เตรียม จริงไม่รู้
โถพูดทำไม
ไม่
เพิ่งเห็น PowerPoint มาเมื่อกี้แล้ว
พูดทำไมคะ
ใช่ครับ นะครับก็อันเนี้ย
ค่ะ
Mesh Controller ด้านบนก็คือเอา mesh ที่เราเคย mesh มุมไว้
ครับ
มาทำ
พวก angle พวกเป็น distance ต่างๆเนี่ยความยาวตรงนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับเป็น
อืม
limit แล้วก็องศาพับเท่าไหร่เรา
ใช่
อืม
มาคุณ control มันได้อีกนะครับ
ใช่ ส่วนแอนิเมชันครับก็ต่อยอดครับไปทำแอนิเมชัน
ใช่ ครับ
zoom in zoom out หมุนงาน viewer ดูครับ
ดูจะดูถึงช่วงนี้ให้ซูมมาตรงนี้ให้ซูมนี้ให้ซูมมาตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าตัว Mesh Controller นะครับก็อันนี้ก็คือเลือก mesh ที่เราเคยทำไว้นะครับแล้วก็มาสามารถ control มุมได้ปรับมุมนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ต่อยอดไป งานแอนิเมชัน นะครับ generate ดูว่าการทำงานของเจ้าตัว robot เนี่ยมันทำยังไง
กี่วิ ใช้เวลาไปทั้งหมดกี่วิเราดูได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้คือทำให้ดูเนาะ
นี่
เลือก mesh มานะครับแล้วก็เข้ามาสามารถปรับมุมให้ดูครับ
เป็นไง โคตรเนียนอ่ะ
อันนี้ก็คือเหมาะกับงาน robot นั่นแหละนะครับเพราะว่ายุคนี้ก็คือ 4.0 เนาะ
ใช่
ใช่
ส่วนมากลายผลิตก็
robot
เป็น robot ค่ะ
robot ทั้งนั้นเลยนะครับมีเกือบทุกโรงงาน
ตัวนี้ราคาถูกแล้วครับ robot ไม่ได้แพงอย่างที่เราคิดแล้วนะครับ
ใช่ครับ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในลายผลิตได้เหมือนกัน
สนใจติดต่อน้องเดียได้
นะครับ ติดต่อใครครับ
ใช่ติดต่อเดียได้เลยนะคะเดียบางโปงค่ะอันนี้ค่ะวิ่งฟุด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 
เบอร์
ขาย robot ขาย
เนี่ยค่ะ
robot ขายโปรแกรม
ขายทักมาได้เลยค่ะ
จะ ครั้งก่อนใครไม่ได้ดูครั้งก่อนแนะนำให้ไปย้อนดูครั้งก่อนเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวครั้งไหนวะมีโรโบดีเคอ่ะ
อ่า
ในวันงานก็ได้มาดูในวันงานวันที่
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ใน
ต่อ
9
งานก็
ยอดจาก
ตุลา
มีค่ะ
ตัวนี้เหมือนกันนะ
มาดู
นะครับแต่ที่จริงผมไม่เอามาโชว์ไงให้ไปดูที่งาน
นะ
อืม ของดีต้องไปดูในงานนะคะ
ถูกต้อง
เปล่าหรอกมันไม่ได้เตรียมมา
อย่าบอกเขาอีกแล้วบอกเขาอีกแล้ว
ลุย โอเคนะครับคราวนี้ต่อยอดได้อีกวิชา
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็น robot พวก งานเชื่อมอะ
อืม
spot อะไรพวกเนี้ยนะครับ
อืม
ก็สามารถประยุกต์ใช้ก็คือใช้กับ mate
งานดองอ่ะ แล้วงานดองได้ไหม
งานดองก็ได้แต่ว่า
ไอ้นี่มันไม่รู้
มันคนละอันเลย
ไอ้นี่นั่งเงียบเลยอะไรวะมึงเล่นอะไรกันวะ
นะครับ ก็ mate จุดครับ mate จุดกับเส้น mate แบบ path mate
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอา path mate เนี่ยไปใช้งานต่อใน mate controller
อืม
คือ path mate ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเรามีอยู่ เส้นอยู่เส้นหนึ่งเป็น path อยู่ path หนึ่งแล้วก็มีชิ้นงานที่มันไปเกาะอยู่บน path นี้ นะครับมันก็จะวิ่งอยู่ภายในเส้นนั้นๆตลอดเวลาแล้วตรงนี้ก็มาบอกได้ว่าในวินาทีนี้ให้มันวิ่งไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ของเส้นนั้นหรือวิ่งไปที่กี่มิลลิเมตรจากปลายลงมาแบบนี้
ใช่ครับอันนี้คือ set position ได้ position แรกวิ่งระยะเท่านี้
ใช่
ค่ะ
position ที่2วิ่งอีกระยะเพิ่มขึ้นก็อีก
ใช่ก็คือเอา mate ที่เรามีอยู่แล้วไป ใช้ประโยชน์ ให้มันได้มากที่สุดเท่าที่มันจะมากได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรให้มันวุ่นวาย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือสามารถ generate นะเป็นเหมือนแบบงานเชื่อมจริงๆให้ดูก่อน
ไป present
ว่ามันวิ่งไปมันจะติดอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็
ไป present เจ้านายเราได้ไงบางทีเจ้านายแบบว่าดูแบบไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือลูกค้าเราดูแบบเป็นเนี่ยเครื่องที่เรากำลังจะสร้างมันจะเชื่อมแบบนี้นะนี่นะเครื่องมันจะเดินแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะครับก็ดีกว่าที่เราแบบมีกระดาษไปไหมพี่ drawing
ดูไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ
ใช่ดูไม่รู้แน่นอนค่ะ
คือแล้วมันยังไงอ่ะคือมันเป็น drawing แล้วมันจะไป process เป็นโอ้ยุ่งยากใช่ไหมดูอย่างนี้เลยทีเดียวรู้เรื่องนะครับ
ครับ นอกจากนั้นยังไม่พอครับทำเสร็จเนี่ยเจ้าตัว mate controller เนี่ยมันสามารถทำเป็น config ได้ด้วย
นี่ไง
อื
นี่
ม
ต่อยอดเป็น config ครับ
ค่ะ
อันนี้ทำเพื่ออะไรครับน้องเนี่ย
ไงมันไม่รู้หรอกถามมันแหละ
เอาอีกแล้วนะครับไม่เป็นไร
ต้องถามนี่เดี๋ยวถามใหม่
ผมมั่วอะ
SolidWorks ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้ <laughs> มันถึงจะตอบได้
ถ้าอยากรู้ราคา SolidWorks ติดต่อเดียค่ะวิ่งไปแล้วค่ะวิ่งไปแล้วค่ะ
นี่วิ่งแล้ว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 
วิ่งแล้ว วิ่งบ่อยค่ะวิ่งเร็ว
โอเค นะครับ
เดียอะไร
เดียบางโป่งค่ะ
นี่ <laughs> โอเคต่อพี่ต้นต่อ
นะครับคราวนี้ต่อยอด config ครับเพื่องาน drawing
นี่ไงเห็นไหม
ทำ shop drawing ไงนะครับบอกว่าเจ้าวิวเนี้ยมันเป็น status ไหนนะครับ move ขึ้นวิวนึง move ลง
เครื่องจักรมันเดินไปสุดเท่าไหร่ระยะสวิงเท่าไหร่บ้างอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็วิธีการทำอ่ะที่จริงไม่ยากนะ
นะ
ก็คือวางวิวไปก่อนนะครับก็จะมีเจ้าตัว reference config ด้านข้าง
เนี่ยนะพี่ต้นใช้ space mouse มือไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับเนี่ยเร็วมากเลยครับ
เห็นไหมข้อดีเห็นไหม
สุดยอด นะครับก็ อยากได้อีกวิวหนึ่งครับก็
ครับ นี่
อ๋
copy Ctrl C Ctrl
เอามา
อ
V วางนะครับแต่ว่ามัน
ง่าย
ก็เป็น
ยังเป็น config เดียวกันใช่ไหมครับเราก็คลิกที่วิว ครับอันนี้เขาทำ alignment ก่อนเซตให้วิวมันตรงกัน
ให้มัน center กันอยู่
ใช่ครับเสร็จแล้วก็คลิกที่วิวแล้วก็เปลี่ยน
นี่เปลี่ยน config ไป
config เลย
นี่เมื่อกี้เรา <coughs> ทำมา3 step
ครับแต่ว่าขนาดต่างๆที่เคย reference ไว้ที่เคยบอกไว้ กับวิวเดิมนะครับ ก็อัปเดตตามเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าเอาจริงงานจริงก็อาจจะมีบางจุดที่มัน error บ้างแต่น้อย
ครับผมก็ไปปรับเอานิดหน่อยนะครับ
ใช่ครับนิดหน่อยครับ
อืม
อันนี้ก็ต่อยอด
นี่เห็นไหม
การบอก drawing ได้นะครับ ก็รวดเร็ว
เป็นประโยชน์มากครับพี่ต้นอันนี้
โอเค
อย่างที่บอกนะครับเราดูไปแล้วถ้าดูไม่ทันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นคำสั่งแล้วก็มีวิดีโออยู่แล้วแหละถ้าไม่ทันจริงก็ถามเรามาแล้วเราจะได้ทำวิดีโอมานำเสนอให้ใหม่
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือว่าจะได้แบบทำให้ชัดเจนตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนบอกเราเลย
ค่ะ
โอเคคราวนี้มาในส่วนงาน Animation
แอนิเมชัน
นะครับ Animation เนี่ยในส่วนของตัว Mesh Controller นะครับก็ต่อยอดได้แหละนะครับในส่วนของตัว Animation Wizard เนี่ยมันจะมี option ที่แบบ
ก็
ลิงก์กับ Mesh อยู่แล้วอ่ะ
นำมาใช้ได้เลย
ใช่ก็ต่อยอดเลย
นี่ได้เลย
นะครับทำนู่นมาปุ๊บก็ต่อยอด Mesh Wizard ได้เลย
ไม่ต้องไปทำให้เสียเวลาอีกรอบหนึ่ง
นะครับอันนี้ก็งานก็พร้อม present เลยยังไง
เป็นไงสุดยอด
สุดยอดมาก
นี่ซูมเข้าไปดูด้วย
นี่ไง
ปึ๊บ
ใส่แว่นของ
แล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊
ใส่แว่นก่อน
ทำไมมันไม่มีไฟอะคะ
บปึ๊บ อ๋อเขาลืมจ่ายค่าไฟ
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
เอา
เสียบปลั๊กไม่ได้ลืมจ่าย
นะ
เอาเริ่มจาก เนี่ยแกล้งกันเล่นอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าถามมั่งนะ อ่ะ
เหมือนเลยเหมือนเลย
ไง ก็เวลาไป
ค่ะ
present อย่างที่บอกเห็นไหมครับมันก็คือดีกว่าที่เราแบบถือกระดาษไป
เหมือนเลยอ่ะ
ค่ะ
present นะขึ้นฉาดขึ้นอะไรเขาดูว่ารูปไปแปะอะไรโอ้อย่างนี้ดีกว่ารู้เรื่องเลย
ทุกวันนี้ต้องเทคโนโลยีแล้ว
ใช่
ใช่
ยุค 4.0 นะครับ
ถ้าเป็นผมเป็น คนจ้างงานผมเอาเลยบอกสั่งผลิตเลยอะไรอย่างเงี้ยได้งานเลย
เอาอะไร นะครับ
นะครับ อ่ะ
ช่วยได้นะครับคราวนี้งาน motion นะครับ simulate งาน motion เมื่อกี้แค่แอนิเมชัน
อืม
คือทำให้ดูลากให้ดูว่างานทำงานแบบนี้โอเคแต่ว่าวิเคราะห์งานจริงๆอ่ะ ทำได้ไหมนะครับก็ต้องมาดูในส่วนตัว motion ครับ
นี่
ก็สามารถ simulate เพื่อเอา result แล้วก็ไปต่อยอดงาน
ครับ
finite element ได้ด้วย
ครับผม
นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คืองาน motion ครับ
นี่ไปละฟืดนี่เป็นไงมีพลิกกล่องพลิกกล่อง
เป็นสายลำเลียง อันนี้คือ run motion มาเลย นะครับ ก็ gen มาได้ว่ามันจะไปชนตรงไหนหรือเปล่านะครับวิ่งไปแล้วระยะ gap ของงานเนี่ยมันห่างกันประมาณตรงไหนสามารถ
มันจะพลิกงานได้ตามที่เราต้องการไหม
ใช่เซตรอบมอเตอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นี่ไงโคตรเท่อะ
สามารถ motion ดูก่อนได้เหมือนกัน
เพื่ออะไรคะ
นะครับอันนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อประโยชน์
เพื่ออะไรอีกครับ
และความสุข
นะครับของเจ้านายและของเราเองไงนะครับ
คุณธนกิจคุณก็บอกแจมนะครับแจมขอบคุณครับ มันไม่ใช่ engineer มันไม่รู้เรื่องหรอก engineer ป่ะเนี่ย engineer ไม่ใช่เหรอ
ใครอะ
เราอะ
engineer
ฟองฟอดป่ะ
ฟองฟอดเลยน้ำลายฟองปุ้งปัง
อ้าวเดี๋ยวมีเพื่อนถามเดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อน
โอเค ครับ
เพื่อนคุณสุรวัฒน์ถามว่าใช้งาน simulation คอมพิวเตอร์ต้องสเปคแรงขนาดไหนครับก็มันอยู่ที่งานเป็นหลักนะครับถ้างานแบบ Part machine
part เดียว
ไม่ได้มีอะไรมากก็คอมธรรมดาที่เราใช้นี่แหละไม่ต้องไปแบบสเปคอะไรสูงมากมาย
แต่ part เดียวอาจจะต้องเป็นแบบชิ้นเดียวเป็นเพลา
ก็
เป็นอะไรเป็นเสาเป็นอะไรเงี้ย
มันเป็น assembly ก็ได้ครับ 2-3 คือเอาง่ายไม่เกินสัก100
ครับ
ชิ้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่งานอีกนะมันแล้วแต่บอกไม่ถูก
ครับ
ไม่ต้องใช้สเปคอะไรที่พิเศษครับก็คอมพิวเตอร์ที่เราใช้เขียนแบบทั่วไปนี่แหละนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะ นานๆเราจะทำทีเราจะวิเคราะห์ชิ้นนี้สักชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ทั่วไปได้อยู่แล้วครับกดไม่กี่วินาทีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับ แต่ถ้าใช้บ่อยๆซิมบ่อยๆก็แนะนำเป็น workstation
ใช่ครับเป็น workstation ไปเลยนะครับหรือถ้าไม่รู้จะเอายังไงก็ถามทีมงานเราได้ครับ
ค่ะ
AppliCAD เราก็ให้คำปรึกษาเรื่องนี้ได้เหมือนกัน
ก็มีทีม
ค่ะ
simulation นะ
ใช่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 ครับ
ใช่ค่ะ
โอเค
นะครับมีอีกยังไม่จบครับเรื่องเมาส์ปุ่ม V1 V2 V3 ใช้งานยังไงครับอันนี้เดี๋ยวขอไปลองก่อน
V1
ขอไปลองก่อน
อ๋อไอตัวกดใช่ไหมข้างๆนะ
มี อยู่ นะครับกดแล้วระวังเด้งนี่นะ
น่าจะเป็นวิวมันมีวิวด้วยวิว1วิว2 top front right ISO แล้วก็มี zoom to fit เท่าที่ผมจำได้นะ
ปุ่มระเบิดตัวเองนะกดดีๆนะระวังนะ โอเคมาหมดยังของพี่ต้นหมดยัง
ยังครับ
มีอีกจัดไปต่อให้
ผมเยอะ
ผมเยอะด้วย
โอเคคราวนี้ <coughs> มาดู result นะครับในส่วนของตัวงาน motion เนี่ย
ค่ะ
การเคลื่อนที่คล้ายๆงาน robot อะไรต่างๆก็
นี่นะ
อืม
สามารถ run เพื่อหา result ได้นะครับก็
result ที่ว่านี้คืออะไรบ้างพี่ต้นยกตัวอย่างเช่น
ยกตัวอย่างเช่นการเคลื่อนที่เชิงเส้นเชิงมุมการหากำลังไฟฟ้านะครับเป็นกิโลวัตต์เป็นวัตต์
เรียกว่า หาพลังมอเตอร์หากำลังของมอเตอร์
ใช่ ได้หมด
กี่แรงม้า
ครับ
นะครับ
อันนี้ในตัวอย่างเขาหา displacement ก็คือระยะเชิงมุมนะครับก็เลือก จุด อ้างอิงนะครับแล้วเขาก็จะคำนวณมาเป็นมุมเป็นกราฟเชิงมุมเทียบกับเวลา เราก็จะรู้ว่าในเวลาวินาทีเท่าไหร่เนี่ยมันมีมุมเท่าไหร่เคลื่อนที่ไปเท่าไหร่แล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ต่อยอดครับสามารถ export ไอ้ตัวค่าตัวเนี้ย เข้าไปใส่เครื่องจักรก็ได้นะมันก็จะได้เป็นมุมไงไปเซตมุมนู่นนี่นั่นที่เครื่องนะ
นี่ ใช่เพราะว่า มอเตอร์เราจะได้รู้ว่าวินาทีนี้ต้องบิดไปกี่องศาวินาทีต่อไปต้องเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แบบนี้มันก็จะแบบตรงกับที่เราต้องการเลยนะครับอันนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับใน
ใช่ครับ
ค่ะ
คนที่ทำพวก automation เนี่ยเราต้องการที่จะสั่งมอเตอร์ ให้มันเคลื่อนที่พร้อมๆกัน2ตัวแล้วให้มันได้ curve ที่ต้องการนะครับมันไม่ได้เป็น linear มาใช่ไหมมันแบบเป็นโค้งมาอย่างเงี้ยเราได้
ใช่
curve พวกนี้ไปบอกเขา
ใช่ครับนอกจากนั้นถ้าเรามี
นะครับ
Data ตรงนี้อยู่แล้วนะครับพี่ชาก็
ก็ import มาได้
import เข้ามา
ก็สลับวนแล้วแต่อะไรจะมาทางนี้จะมาก่อนก็ได้ใครออกมาให้เราก็ได้เหมือนกัน
ใช้งานได้เหมือนกัน ครับ
นะครับ
โอเค
เราจะนำเข้าหรือเราจะเอาออกก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ก็เอาเข้ามามันก็วิ่งให้เราดูได้
ครับนอกจากนั้นอันนี้ครับเป็น วิเคราะห์ความแข็งแรงครับของชิ้นส่วนที่ขยับไป
ครับผม อืม
อันนี้เขาวิเคราะห์มาเป็นกำลังไฟฟ้า
ครับ
นะครับเป็นวัตต์
อืมเป็นหวัดต้องไปหาหมอป่ะ
นะครับ นั่นไง
ต้องหาหมอค่ะ
ใช่ครับแต่เป็นนิดเดียวก็กินใหญ่ไม่เป็นไรนะครับก็อันนี้เทียบกำลังไฟฟ้าต่อวินาทีเหมือนกันเราก็จะทราบวินาทีที่สูงที่สุดครับประมาณ 2.7 นะครับวินาที 2.7 นะครับเราก็สามารถ export data ตรงนี้ไปวิเคราะห์ความแข็งแรงของชิ้นงานได้เพราะว่ามันรับโหลดสูงสุด
ครับ
ที่วินาทีนั้นๆนะครับก็ไปหาค่า
ใช่ครับ
stress
ก็เนี่ยครับอย่างงานอย่างพี่ต้นเปิดดูคือเมื่อไม่มีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดแรงขึ้นที่ข้อเหวี่ยงตรงเนี้ยที่ชิ้นเนี้ยเท่าไหร่ นะครับเราก็สามารถที่จะเอาแรงที่เกิดขึ้นในณขณะนั้นเนี่ยไปวิเคราะห์ต่อในตัว SolidWorks Simulation ได้
ใช่
นะครับแล้วเราก็จะรู้ว่ามันพังหรือมันไม่พังนะครับเราต้องเสริมอะไรไหมหรือจะตัดเนื้อตรงไหนออกได้อีกไหมมันหนักไปหรือว่ายังไงแบบนี้นะครับ
ใช่ อันนี้ก็คือใช้ซอฟต์แวร์ล้วนๆเลยไม่ต้องไปแบบ
ใช่ครับ
ดูหน้างานว่าเอ๊ะประมาณนี้แรงมันต้องเท่านี้นะครับอันนี้ต่อยอดเลย
ใช่ครับ ถูก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทีเดียว
ให้มันพังในนี้ก่อนแล้วเราเข้าไปทำจริง
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะหมดยัง
โอเคนี่หมดแล้วอัปเดตข้อมูลนะครับสำหรับวันนี้
หมดแล้ว สุดยอดเลยวันนี้แบบจัดเต็มมากของพี่ต้นนะครับ
ยอด